เจาะอีกเยอะแยะคือมัน
เยอะ
คือมันจะทุนไปไงทีนี้เราก็เลยฝากมากับรางไวเวซึ่งซึ่งเราไม่ต้องไปเจาะใหม่เพิ่มไง
ครับ
นึกออกป่ะ
วันนี้ช่างไฟมา
อันเนี้ยแกอยากได้แบบ
ตรวจสอบไฟที่บ้าน
เหมือนกับอันนี้กล่องนึง
อ่าอันนี้เป็นเมน
อันอันนี้ชุดนี้กล่องนึง ไอเบเกอร์ชุดนี้อีกกล่องนึง
โอ้
<laughs> ประเด็นแกนะที่ที่ผมฟังพี่วิอธิบายนะที่แกทำมือนะ
คือ โอเคเข้าใจ ไม่ใช่จริงๆอ่ะแกไม่เข้าใจหลักการของการไฟฟ้านะ หนึ่งนี่คือ main main ของของการไฟฟ้าวิ่งเข้ามานะ
ความรู้ล้วนๆครับวันนี้
นี่คือ main แม่แล้วก็เนี่ยไอตัว ซี ที คือ
ซี ที ครับ
เช็คพวกโวลต์พวกแอมป์แล้วก็เนี่ยคือเป็น ฟิวดอกฟิวมันหมายความว่าเวลามีฟ้าผ่าหรืออะไรอ่ะตัวเนี้ย
ฟิว
ตัวกันฟ้าด้วยเออมันจะป้องกันอีกครั้งหนึ่งแต่เขาไม่ทำไม่ทำกันหรอกว่าอุ้ย
อันนี้ฟิวอีกที
main นี้คุมห้องนั้น main อย่างนี้อีกตัวหนึ่งคุมอีกห้องหนึ่ง main อย่างนี้อีกตัวคุมอีกห้องหนึ่งเขาไม่ทำกัน ผมว่าเขาไม่เข้าใจหลักการของการไฟฟ้า
แกมันแกแกอยากให้แกคงอยาก